เปิดความสัมพันธ์อชิ มิย่า ฟังจากปากของพีท ทองเจือ กำลังเป็นกระแสสำหรับลูกดาราที่กำลังซุ่มคบกัน นั่นคือคู่ของน้องอชิ ลูกพ่อฟุกเกิดพล กับน้องมิย่า พิชชา ลูกสาวพีท ทองเจือ เนื่องจากช่วงหลังๆไปไหนด้วยกันบ่อยมาก ทั้งกินข้าวที่เดียวกัน เที่ยวด้วยกัน จนหลายคนนั้นแอบจิ้นแอบลุ้นไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดในช่วงเฉลิมฉลองส่งท้ายปีที่ผ่านมา ทางด้าน ไอ จี โบชยาดา คุณแม่คนสวยของอชิ ได้โพสต์ภาพรวมตัวฉลองคนสนิท เพื่อนพ่อเพื่อนแม่เพื่อนลูก งานนี้มีภาพอชิลูกชาย รวมทั้งน้องมิย่า ลูกสาวพ่อพีท ทองเจือรวมอยู่ด้วย นอกจากนี้ล่าสุดคืนเขาดาวทั้งสองบ้าน ก็โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ละบ้านอย่างอบอุ่น ขณะไปร่วมฉลองบรรยากาศสนุกสนาน คืนเขาดาวท่ามกลางผู้คนจำนวนมากกันอย่างคึกคักอีกด้วย ส่วนทางด้านหนุ่มพีทคุณพ่อของน้องมิย่า ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการว่าจริงๆแล้วน้องเขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว คือมันไม่รู้จักกันแค่สองคน เป็นกลุ่มใหญ่ สนิทกันเกือบหมด แล้วเขาก็ปาร์ตี้ด้วยกันเที่ยวด้วยกัน เหมือนวัยรุ่นทำกันหมดเลย สนิทเป็นเรื่องปกติ และทุกอย่างอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อีกอย่างเขาคุยกับเราทุกอย่าง แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นพ้องต้องกัน มีการสื่อสารกัน ว่าไปแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหาย ดีกว่าการรู้จักกับใคร ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นคือใคร แต่ถ้ารู้จักกันแบบออนไลน์แบบนี้ อาจจะน่ากลัวมากกว่า เพราะไม่รู้จักพื้นฐานอะไรของเขาเลย